คนสุดท้ายนะคะ คนที่ได้วัตถุดิบที่ดีที่สุดในวันนี้ นิกค่ะ
นิกคือคนเดียวที่ได้วัตถุดิบเป็นพริกจากลิซ่า ต้องมาลุ้นกันว่านิกจะผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปได้หรือไม่
เป็นมะนาวโชเบตครับ ข้างในจะมีพริกที่ไปปั่นโดยที่ต้องราดด้วยซอสที่เป็น caramel mixture กับพริกที่เอาไปคั่ว แล้วข้างล่างก็จะเป็นซอสมะม่วง puree
กินทุกอย่างรวมกัน
ครับ
อืม ไอศกรีมมันเป็นกลิ่นของพริกแต่เป็นกลิ่นที่เหม็นเขียวน้ำปลาหวานเนี่ยได้แต่รสชาติของน้ำปลาหวานแต่พริกมันไม่ออกมาตัวแอปเปิลหรืออะไรก็ตามพวกนี้มัน
รสชาติมันหายไปหมด
ช่วยไม่ได้เลย
ครับ
มันทำให้จานนี้มันดิ่งลงอย่างมากเลย
มันจะเปรี้ยวครับถ้าไม่ใส่ซอสอันนี้เข้าไป
เนี่ยตักเข้าไปคำแรกเลย เหมือนกินมะม่วงน้ำดอกไม้ดิบจิ้มพริกกับเกลือ พริกเอามาทำขนมได้นะนิก มันมีทางตั้งเยอะตั้งแยะดิฉันว่าตอนเนี้ยมีคนยืนอมยิ้มอยู่ด้วย
เชฟคิดว่าจานนี้เนี่ยเป็นจานที่ work มากที่สุดเลย นะครับ work ตรงที่ว่าลิซ่าเขารู้จุดอ่อนเรา การที่จะใช้พริกทำขนมเนี่ย คุณต้องมีความสร้างสรรค์อย่างที่สุดเลยจานนี้ นิกทำออกมาได้แย่มาก
ครับ ดูโจทย์คุณมาสิพริกอ่ะให้ทำไงอ่ะวันเนี้ยกลับบ้านแน่
H group. Haley Konya.